ถนนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นถนนที่ราษฎรขอพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะที่เสด็จเยี่ยมเยียนไต่ถามทุกสุขหรือเป็นโครงการที่ทรงพิจารณาเห็นความสำคัญแล้วเสนอแนะให้กรมทางหลวงนำไปพิจารณาดำเนินการโดยถนนสายนั้นๆต้องเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่มีมาตรฐานมีการใช้แรงงานในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนมีรายได้และมีความรู้สึกการเป็นเจ้าของนำมาซึ่งความกินดีอยู่ดีของประชาชนในพื้นที่ และจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารเช่นในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนในอำเภอสมเด็จอำเภอสหัสขันธ์โดยเฉพาะการคมนาคมติดต่อถึงกันที่ไม่สะดวกรวดเร็ว ทรงพิจารณาเห็นประโยชน์จากการปรับปรุงเส้นทางสายนี้นอกจากจะอำนวยความสะดวกปลอดภัยให้กับประชาชนในการเดินทางแล้วยังเป็นเส้นทางขนส่งผลผลิตทางการเกษตรและเป็นเส้นทางเพื่อความมั่นคงของประเทศจึงมีพระราชดำริให้กรมทางหลวงนำไปพิจารณาดำเนินการ กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพระยุคลบาทโดยก่อสร้างเป็นทางหลวงหมายเลข 2041 สามแยกทางหลวงหมายเลข 213 อำเภอสมเด็จ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นทางลาดยางตลอดสายระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตรเกิดเครือข่ายการคมนาคมที่กว้างขวางนำความเจริญและการพัฒนาเข้าไปยังพื้นที่และสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนในท้องถิ่นที่ห่างไกล
เป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างอำเภอสมเด็จกับอำเภอสหัสขันธ์นะครับเป็นศูนย์กลางที่จะไปสู่จังหวัดมุกดาหารกับจังหวัดสกลนครและนครพนมด้วยนะครับเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสู่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวจากทางจังหวัดจะเข้าสู่อำเภอสหัสขันธ์ได้อย่างสะดวกนะครับ